สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเต้ กันตนาทำหล่อหมดเงินหนึ่งร้อยล้านเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มีพร้อมไปซะทุกอย่างซึ่งเขานั้นเป็นพี่คนโตของผู้สืบสกุลรุ่นที่สามแห่งกันตนากรุ๊ปมาพร้อมต้นทุนที่มากกว่าเงินทองแต่เป็นความสำเร็จที่รุ่นคุณปู่รุ่นคุณพ่อได้สร้างชื่อและสั่งสมไว้จะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากคุณเต้ปิยรัตน์กัญจารึกผู้จัดคนดังหลังจากทุ่มงบแปดหลักทำ เอล เอส และทำกล้ามแบบ S-Pack เมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาล่าสุดเจ้าตัวเปิดใจถึงเรื่องนี้ในงานเปิดตัวรายการใหม่ Face to Face Thailand Debut Season ว่าไม่ใช่ Six Pack แต่เป็น S Pack ขอคุณหมอทำเองเพราะมันจะสวยมากสวยกว่า Six Pack จริงๆมีอยู่แล้วแต่ไม่ชัดเลยพึ่งแพทย์ก่อนหน้านี้เริ่มที่ทำผมพร้อมทำ S Pack ก็มาทางนี้แล้วประมาณห้าปีทำสวยแบบที่ให้เป็นตัวเองก่อนทำก็ศึกษาก่อนอย่างดีมีโดโงเฮงด้วยเตรียมทำอย่างอื่นเพิ่มด้วยเราเป็นคนขอเองขอ S Pack เพราะมันสวยกว่าทรงสวยมากอย่างที่เห็นใน ไอ จี เต้เดี๋ยวในรายการจะเห็นเพิ่มเติมอีกว่าจะออกมาชัดเจนยังไงเป็นสี่สวยกว่าจริงๆไม่เป็นอะไรเลยแต่ใช้ความอดทนที่จะให้กลับมาดีขึ้นนานสองเดือนตอนนี้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคุณหมอก็สนับสนุนให้ออกกำลังกายเร็วแต่เร็วไปหน่อยยิ่งออกกำลังกายเร็วยิ่งกลับมาเป็นธรรมชาติได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นทำอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแต่ไม่ได้บอกทำเพื่อเมนเทนจริงๆอย่าทำให้เต้เป็นคนอื่นอยากยกคิ้วให้นิดนึงแต่หมอที่ทำให้ก็บอกว่าให้มันเป็นธรรมชาติบ้างเถอะให้มันไม่เท่ากันบ้างเต้เป็นคนเป๊ะไงใครไม่รู้เต้รู้เต้มองกระจกทุกวันถ้าขึ้นไปอีกนิดก็ดีตาจะเท่ากันแต่ไม่ทำก็ได้เมื่อถามถึงค่าใช้จ่ายในการทำศัลยกรรมเต้ก็เผยว่ามูลค่าที่ทำมาทั้งหมดก็เยอะเกินสิบล้านที่บอกสี่สิบล้านคือเป็นงบทำรายการด้วยส่วนตัวเองมันเกินมานานแล้วเป็นร้อยล้านแล้วเพราะดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็กท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ